ปีละหกหมื่น
อ่ามา สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Kabtan Channel มาจ้าทุกคนกินข้าวกันค่ะวันนี้เมนู นี่เลย ส้มตำมะละกอปลาร้าแซ่บนัวแล้วก็นี่ ทอดไข่ใส่แหนม ผัดแตงใส่ไข่ ก็มีผักต่างๆนะคะ มาจ้าทุกคนแซ่บๆนัวๆกันเลย วันหยุดวันอาทิตย์นะคะ ก็กินข้าวเหมือนเดิม ทอดไข่ใส่แหนม เมนูง่ายๆนะคะ มีมะละกอได้มาฟรีทุกคนเพื่อนที่ทำงานเขาปลูก เยอะเขาก็เลยเอามาแบ่งกัน อืม อร่อย มันก็จะออกหวานๆเนาะมะละกอเขาแบบเป็นมะละกอแบบ เอาไว้กินสุก อืม ผัดแตงใส่ไข่มีช้อนนะเดี๋ยวมันจะบูด
นอน
นี่ทุกคน นี่เป็นเมนูที่ ทำให้ลูกชายกินบ่อยเพราะว่า ชอบ ผัดแตงใส่ไข่ เพื่อนๆคนไหนลูกไม่ค่อยกินผักก็ลองทำอย่างนี้ให้กินดูได้นะคะเพราะว่า แตงมันก็เป็นผักอย่างหนึ่งเนาะ แซ่บหลายทุกคนอร่อย ง่ายๆ ไม่ต้องหรูหราอะไรมาก เขาเรียกมะเขืออะไรทุกคน ที่เอามาใส่ส้มตำมันจะเปรี้ยวๆแซ่บอยู่กินกับน้ำพริก จะแซ่บไหมทุกคน ถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เมนูง่ายๆ เมนู อืม อร่อย ซื้อแหนมมาแพ็คหนึ่งทุกคนแล้วเราก็เอามาแบบมายีในไข่แล้วก็ทอด เป็นไข่เจียวแหนม อร่อย
ดังเหมือนรถเราเลยนะ
ใครกินข้าว กับเมนูอะไรก็แชร์มาได้นะทุกคน แชร์มาแลกเปลี่ยนกัน
ฮัลโหล
แซ่บอร่อย เมนูง่ายๆเมนู
อ่ะ
สำหรับคนจนอย่างเรา ค่ะทุกคนก็
อืม
<coughs> ขออนุญาต ลงคอ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมากินอะไรก็มาถ่ายให้ดูตลอดค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากๆนะคะทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องของเรากันไปเยอะๆนะคะ เมนูก็ แบบนี้แหละทุกคนง่ายๆ ประหยัดประหยัด ไม่มีอะไรมาก แต่ก็ กินได้อร่อยค่ะ ฝากกดติดตามกันไปเยอะๆนะคะ นี่ ตากล้องประจำเราและแม่ครัวคือแม่ของเราค่ะ